สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะป้าโอ๊ตหยิบยกเรื่องที่เป็นซีรีส์เลยนะคะ มีเยอะเลยเกี่ยวกับเจ้าตัวละครที่เราจะได้ยินตอนนี้นะคะ ติดตามมาเรื่อยๆแล้วกันโบ๊ทจะค่อยๆทยอยเอามาอ่านให้ฟัง เพราะว่าโบ๊ทใช้สอนนักเรียนด้วยนะคะ เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ง่าย แล้วก็ตลกด้วยนะ อยู่ที่เว็บ English Language Center at UVic UVic นี่เป็นชื่อของมหาวิทยาลัยนะคะ University of Victoria คาดว่าโบ๊ทไม่ได้เช็ครายละเอียดนะคะ เป็นของประเทศอังกฤษนะคะอังกฤษอังกฤษนะคะ เรื่องวันนี้คือ Nasreddin and the Pot ในเว็บของเขาเนี่ยก็จะมีเป็นส่วนของการอ่าน เป็นส่วนของตอบคำถาม แล้วก็มีเป็นส่วนของ react react ก็คือเราคิดยังไงกับเรื่องนี้ให้แสดงความคิดเห็นนั่นเองนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ มีเสียงให้ฟังด้วย ใครสนใจไปฝึกเองอ่านเองก็มาที่เว็บได้นะคะ ฟังเสียงเอาเลยนะคะ Nasreddin and the pot. One day, Nasreddin borrowed a pot from his neighbor Ali. ตัวนี้นี่เป็นตัวสะกดที่สังเกตได้ว่าเป็นของอังกฤษแน่แท้เทียวนะคะ แน่แท้เทียว <laughs> คือเขาสะกดด้วยตัว U neighbor นะคะ ถ้าเป็นแบบอเมริกันจะไม่มี U นะจ๊ะ อย่างเช่นคำอื่นๆ color มีอะไรอีกโบทนึกไม่ออกแล้ว <laughs> ประโยคแรกเนี่ยเขาก็บอกว่าเจ้านัสรดินเนี่ยไปยืมหม้อกับเพื่อนบ้านที่ชื่ออาลี The next day he brought it back with another little pot inside. "That's not mine," said Ali. "Yes, it is," said Nasreddin. "While your pot was staying with me, it had a baby." เจ้าอาลีก็ปฏิเสธที่จะรับหม้อคืนในวันต่อมาที่นัสรดินเอามาคืนนะคะ นัสรดินก็บอกว่าทำไมไม่เอาล่ะนี่หม้อของคุณนะ เจ้าอาลีบอกไม่ใช่สิ หม้อฉันมันมีใบเดียวแต่นี่มันมีสองใบเลยนะ อาลีก็บอกว่า ก็หม้อของคุณน่ะมันออกลูกผ่านไปนะจ๊ะ Sometime later, Nasreddin asked Ali to lend him a pot again. Ali agreed, hoping that he would once again receive two pots in return. ต่อมาอีก เจ้านัสรดิน ก็ไปยืมหม้อของอาลีอีก อาลีก็ตกลงให้ยืมแล้วก็คิดไปว่า เดี๋ยวครั้งนี้เนี่ยก็ต้องได้หม้อสองใบคืนมาเหมือนเดิม พอหม้อออกลูกไง However, days passed and Nasreddin had still not returned the pot. แต่แล้วแต่เล่าผ่านไปหลายวัน เจ้านัสรดินก็ไม่เอาหม้อมาคืนอาลี Finally, Ali lost patience and went to demand his property. เจ้าอาลีก็รอไม่ไหวแล้ว อยากได้หม้อคืน พร้อมกับหม้อใหม่ ก็ไปหาเจ้านัสรดินแล้วก็ทวงหม้อคืน I am sorry, said Nasreddin. I can't give you back your pot since it had died. Die? Screamed Ali. How can a pot die? Well, said Nasreddin, you believe me when I told you that your pot had had a baby. อาลีก็ไปทวงหม้อของนัสรดิน ไม่ใช่หมวทวงของทวงหม้อตัวเองจากนัสรดิน นัสรดินก็ตอบว่า ผมเอาหม้อคืนคุณไม่ได้ เพราะหม้อคุณอะตาย เจ้าอาลีก็ตกใจตะโกนเลย ตายเหรอ หม้อมันตายได้เหรอ นัสรดินก็ตอบไปว่าทำไมล่ะครับทำไมมันจะตายไม่ได้ คุณยังเชื่อผมเลยว่าหม้อออกลูกได้ จบเท่านี้นะคะ <laughs> มาดูคำถามนะคะคำถามมีอยู่ 6 ข้อสั้นๆ เขามีเฉลยให้ด้วยนะ Who was the owner of the pot? ใครเป็นเจ้าของของหม้อ Nasruddin, Ali, the baby คำตอบคือ ใครเป็นเจ้าของคะ อาลีค่ะ อาลี ถูกต้อง มีคำตอบให้ด้วยเห็นไหม Number two, how many times did Nasreddin borrow the pot? Nasreddin ยืมหม้อไปกี่ครั้ง Once ครั้งหนึ่ง twice สองครั้ง three times สามครั้ง คำตอบคือสองครั้งนะคะ twice ถูกต้อง Number three, how many pots did he give back the first time? หม้อที่คืนครั้งแรกนี่กี่ใบ None ไม่มี one หม้อหนึ่ง two สองหม้อ คำตอบคือสองหม้อนะจ๊ะ ถูกต้องแล้วเขาก็มีคำอธิบายว่า He gave back the original pot and another small pot. มีหม้อที่ยืมไปหนึ่งใบกับหม้อเล็กอีกหนึ่งใบนั่นเองนะคะ Number four, why was the neighbor happy to lend his pot a second time? ทำไมเพื่อนบ้านถึงดีใจแล้วก็เต็มใจที่ให้ยืมหม้ออีกครั้งหนึ่ง ก็คือครั้งที่สองนั่นเองทำไมถึงดีใจ A. He was greedy. เพราะเขามีความโลภ B. He was a good neighbor. เพราะเขาเป็นเพื่อนบ้านที่ดี C. He had lots of spare pots. เพราะเขามีหม้อเยอะเหลือเกิน คำตอบคือเขาโลภนะคะ He was greedy. เขาอยากได้หม้อใหม่ไง นี่ไง He thought Nasreddin would give him two pots back the second time too. เพราะเขาคิดว่าเดี๋ยวเขาจะต้องได้หม้อคืนมาสองใบไง Number five. How many pots did Nasreddin return the second time? Nasreddin เอาหม้อมาคืนกี่ใบครั้งที่สอง A. None. ไม่คืน B. One. หนึ่งใบ C. Two. สองใบ คำตอบคือ none ไม่ได้คืนนะคะ ถูกต้อง ข้อสุดท้าย What probably happened to the pot? คุณคิดว่าอะไรเกิดขึ้นกับหม้อ A. It died. มันตาย B. The neighbor took it back. เพื่อนบ้านเอาคืนไป C. Nasreddin kept it. Nasreddin เก็บเอาไว้จ้า คำตอบคือ Nasreddin เก็บเอาไว้ ถูกต้อง จบแล้วนะคะ ค่อยๆ ฝึกกันไปนะทุกคน อ่านแล้วก็ทำความเข้าใจนะคะ ลองเข้าไปดูด้วยตัวเองนะ มีอีกหลายตอนมากเลยนะสรินเนี่ย ในเว็บ English Language Center at UVic นะคะ .ca CA นี่น่าจะเป็นแคนาดาหรือเปล่าโบทไม่รู้นะ เพราะโบทไปคิดถึง CA แคลิฟอร์เนียเรื่อยเลยอะแต่น่าจะเป็นแคนาดาแหละ เพราะว่าเขาอิงภาษาอังกฤษแบบอังกฤษโบทเดาเอาว่าไม่ได้ลุยความรู้หรอกโบทเดาเอาจากตัวอักษรที่เขาสะกดนี่ไง ไปละจ้า ขอให้ทุกคนขยันขยันแล้วก็อ่านเก่งๆ พูดเก่งๆ นะคะ บ๊ายบาย